สวัสดีค่ะ วันนี้บุ๋มจะมารีวิวการทานไวท์ช็อกโกแลตดริ้งให้อร่อยยิ่งขึ้นนะคะ อันนี้เป็น ไวท์ช็อกโกแลตที่เราซื้อมา ของยี่ห้อ Shiroikoibito นะคะ อันนี้ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าจะทำยังไงให้มันอร่อยยิ่งขึ้น วันนี้เราจะจับช็อกโกแลตดริ้งนะคะ มา mix กับ เฉาก๊วยนะคะ โดยเฉาก๊วยที่บุ๋มทำก็จะเป็นเนี่ยนะคะ ใช้ผงเฉาก๊วยติ่งฟงนะคะ เอามาต้มมันก็จะได้เฉาก๊วยแบบนี้นะคะ วิธีทำก็ไม่ยากค่ะ ผสม ผงเฉาก๊วยตามอัตราส่วน แล้วก็เอาตั้งไฟคน ไปประมาณ สิบ นาทีนะคะ หลังจากนั้นก็ปล่อยให้เย็นค่ะ เราก็จะได้เฉาก๊วยแบบนี้ เดี๋ยวเราไปตัดเฉาก๊วยใส่ ช็อกโกแลตดริ้งกันค่ะ นี่นะคะ หลังจากที่เราได้เฉาก๊วยมาแล้วนะคะ ก็ ให้เรานำเฉาก๊วยนะคะ มาตัด ชิ้นๆนะคะ เฉาก๊วยเรียบร้อยแบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเท เจ้าไวท์ช็อกโกแลตลงไปนะคะ นี่ค่ะหน้าตาเจ้าเฉาก๊วย mix กับ ไวท์ช็อกโกแลตดริ้งนะคะ เรามาลองชิมกันค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ เพราะว่าจะได้ความหวานของ เจ้าช็อกโกแลตนะคะ แล้วก็ได้ความ หนึบของ เฉาก๊วยค่ะ สำหรับเมนูนี้นะคะ อร่อยมากเลยค่ะ ไว้ลองทำกันดูนะคะ